เอสบายี่เมื่อในมาเล่นแต่บามันดูกรเม็นนะเมมาด้วพี่น้องเด้อแต่หันเร็แซ่พี่น้องนะเมื่อมองลามีมันหาแล้โคตรฟุนไปแล้วปนี่ยอ๋อฟนเรื่อของกินเด้ดาตอาหารนี่ต้มใส่พี่น้องอาหารได้ม่มาได้ในมงลามีปัญหาก็คุกไปมองลาคุเอาหารของกินลายอะไรต่าง ใครรูกพี่น้องเนี่ยเราก็จะเียเาก็ี่ยราแค่สิ่ง่รับแก้วต้มอกงตะ่ก็จะใส่กระเทีอาหารพี่น้องเฮ้ยมีแต่เรียลซิตี้สบายดีวัตุสุขสุขเด้อผู้ใดเข้ามาเชนโน่ของนนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ បាន Subscribe ឲ្យដល់យើងเด้อមើលមកតាមกันเด้อអេនចុះយល់ like ទៅវិញเด้อអេនខែពេច ใอนไหผู okay. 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 ้ใดจะมาหาประตู okay. try, ่เ okay. okay. ่ยเรื่องพวยนี้ต้องทายเชียงพวกนี้ออกเอานลกด้ I know. Thank uh -huh. ก็อันนั้ที่ามทรงแผงของในนี้ภารกันใดๆกได้กดซัดก็ไปจะตีตามกดไห่์กนเลยนดินเด้